พี่น้องอย่าพลาดมาเที่ยวสุราษฎร์ธานี งานก้องดีๆประเพณีชักพระมาเที่ยวสุราษฎร์ธานีครับพี่น้อง
ไปจะไปไปเที่ยวกันไปจะไปไปด้วยกัน
เรามา ไหว้พระนะครับรอยวัดมาเที่ยวเมืองรอยเกาะ
ได้เวลาต้องทิ้งงานให้ระวังหัวใจ
เลาะคลองรอยไส้ไหว้พระรอยวัด
เปลี่ยนที่นอนสักบ้างเถอะ
มหัศจรรย์วันเดียววันเดียวไหว้พระได้เป็นร้อยร้อยวัดครับนี่ครับนี่งานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับพี่น้องอย่าลืมนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกตุลาคม
ที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้น ใครจะทำให้โลกแตก
ถึงวันที่สามพฤศจิกายนนะครับโดยเฉพาะไฮไลท์ครับพี่น้องพลาดไม่ได้
เรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน
คือ คืนวันที่ ยี่สิบเก้าตุลาคมครับมีการเฉลิมฉลองทั่วมุมเมือง
ได้เวลาให้เธอพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจร
พี่น้องคุ้มผ้าป่านับเป็นพันๆคุ้มครับ ที่มีการจัดคุ้มผ้าป่าหน้าบ้านครับพี่น้องน่าสนใจขนาดไหนและเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับพี่น้อง
เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋า
มีภาพพุทธประวัติที่ประปนาสวยงามจริงถ้วยพระราชทานครับพี่น้อง
จะรอให้คนเขายืมทำไม
ชาวตรูนะครับของวันที่ สามสิบตุลาคมกับพวกโมกเลยพี่น้อง
เก็บฝันที่เรามี ใส่กระเป๋าของเราไป
กับทำบุญนะครับกับเรือพนมพระที่เราชักพระกันมานะครับ
ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม
รอยว่าวัดครับพี่น้องทางทางบกทางน้ำพี่น้องอย่าพลาดและอย่างชมการแข่งขันเรือยาวครับพี่น้องกลางคืนมีนำผู้ดนตรีครับมีการประดับประดาเรือพระทางน้ำครับอย่าลืมอย่าพลาดงานชักพระสุราษฎร์ธานีนี่นี่นี่
ในบ้านของเราเอ ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คืนให้คนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง